สวัสดียินดีต้อนรับทุกคน ก่อนที่เราจะเริ่มฉันอยากขอให้คุณกดไลค์วิดีโอนี้และอยู่จนจบเพราะวันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับโบราณในการรักษาความเยาว์วัยและความมีชีวิตชีวาและอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรับชมคอนเทนต์เพิ่มเติมแบบนี้ ความสำคัญของการรับประทานอาหารอย่างมีสติ คุณเคยหยุดคิดบ้างไหมว่าสิ่งที่คุณใส่ลงในจานสามารถเป็นอะไรมากกว่าแค่อาหาร ลองนึกภาพร่างกายของคุณเป็นรถยนต์ที่น่าทึ่งซึ่งเป็นเครื่องจักรที่ทรงพลังซึ่งต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่มีคุณภาพเพื่อให้ทำงานได้ดีลองจินตนาการว่าอาหารคือเชื้อเพลิงถ้าเติมอะไรที่ไม่ดีหรือไม่เหมาะสมเข้าไปเครื่องยนต์ก็จะเริ่มมาพังใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเมื่อเราไม่ใส่ใจสิ่งที่เรากินอาหารไม่เพียงแต่ช่วยดับความหิวเท่านั้นมันกำหนดรูปร่างพลังงานของเราอารมณ์ของเราและแม้แต่สุขภาพในระยะยาวของเราผู้คนในสมัยโบราณบาง กลุ่มเช่นพระภิกษุสงฆ์รู้เรื่องนี้มานานนับศตวรรษแล้วสำหรับพวกเขาอาหารแต่ละมื้อถือเป็นการดูแลไม่เพียงแต่ร่างกายเท่านั้นแต่ยังรวมถึงจิตวิญญาณอีกด้วยพวกเขามองว่าอาหารเป็นของขวัญเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถยืดอายุความเยาว์วัยและความมีชีวิตชีวาของพวกเขาได้ ลองคิดดูสิว่าถ้าฉันเสนอยาเสน่ห์ที่สามารถเพิ่มพลังงานให้คุณทำให้ผิวของคุณดีขึ้นและแม้กระทั่งทำให้ชีวิตของคุณมีสุขภาพดีขึ้นคุณจะยอมรับมันไหมแน่นอนใช่ไหมล่ะสิ่งที่หลายๆคนไม่ทราบก็คือ ยา นี้ไม่ได้ซ่อนอยู่ในห้องทดลองลับใดๆแต่กลับอยู่ในครัวของคุณ มีอาหารง่ายๆราคาไม่แพงและเป็นธรรมชาติที่ถือเป็นยาอายุวัฒนะแห่งความเยาว์วัยได้อย่างแท้จริงพวกมันมีพลังในการบำรุงเซลล์ของคุณชะลอความแก่และยังเพิ่มประกายแวววาวพิเศษให้กับดวงตาของคุณอีกด้วยแต่ที่จริงแล้วเพื่อจะได้รับประโยชน์เหล่านี้เราต้องกินนอย่างมีสติไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณกินเท่านั้นแต่รวมถึงวิธีที่คุณกินด้วยลองจินตนาการว่าแต่ละคำเป็นช่วงเวลาแห่งการเชื่อมโยงกับตัวคุณเองนั่นทำให้มีความแตกต่างทั้งหมด แล้วทำไมเราไม่เริ่มเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเรากับอาหารตั้งแต่วันนี้ล่ะ ฉันไม่ได้พูดถึงการรับประทานอาหารแบบบ้าๆหรือข้อจำกัดที่เป็นไปไม่ได้ฉัดนอกำลังพูดถึงการเลือกเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันที่จะสะสมผลประโยชน์มหาศาลในระยะยาวมาค้นพบกันว่าอาหารทรงพลังทั้งสี่ชนิดใดบ้างที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงสุขภาพและฟื้นฟูร่างกายของคุณจากภายในสู่ภายนอกและคุณรู้ไหมว่าอะไรจะเจ๋งกว่านั้นอีก คุณไม่จำเป็นต้องเสียสละอะไรมากมายเพื่อรวมสิ่งเหล่านี้ไว้ในกิจวัตรประจำวันของคุณด้วยความสงบความอดทนและความคิดสร้างสรรค์เพียงเล็กน้อย คุณสามารถเปลี่ยนมื้ออาหารของคุณให้กลายเป็นช่วงเวลาที่อร่อยและมีจุดมุ่งหมายได้คุณพร้อมที่จะก้าวไปสู่การมีสุขภาพที่ดีขึ้นและเปล่งปลั่งมากขึ้นหรือยัง อาหารแรก งาแก่นสารแห่งชีวิต งาก็เหมือนเพื่อนที่เงียบงันถึงแม้จะตัวเล็กแต่ก็มีสิ่งดีๆให้กับเราเสมอคุณอาจคิดว่าแต่มันเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์อะไรจะพิเศษนักโอ้เพื่อนเอ๋ยเมล็ดพันธุ์อันต่ำต้อยนี้มีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่ในตัว อุดมไปด้วยแคลเซียมแมกนีเซียมและสังกะสีซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยให้กระดูกแข็งแรงและมีสุขภาพดีลองจินตนาการว่ากระดูกของคุณเป็นโครงสร้างของบ้านหากคุณไม่ดูแลรากฐานนี้เป็นอย่างดีทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจเริ่มพังทลายลงไปได้ตามกาลเวลางาดำทำหน้าที่เป็นช่างก่ออิฐที่มองไม่เห็นช่วยให้รากฐานนี้มั่นคงและแข็งแอ รงได้นานยิ่งขึ้น แต่งาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นมันยังเป็นพันธมิตรที่ดีเยี่ยมสำหรับผิวของคุณซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่เผยให้โลกรู้ว่าภายในตัวเราเป็นอย่างไร มีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพซึ่งทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันอนุมูลอิสระซึ่งเป็นตัวร้ายที่มองไม่เห็นที่ทำให้แก่เร็วขึ้น เหมือนกับว่างาเป็นตัวกรองธรรมชาติที่ช่วยปกป้องผิวจากปัจจัยภายนอกและทำให้ผิวดูมีสุขภาพดีกระชับและเปล่งปลั่งจึงไม่น่าแปลกใจที่พระภิกษุสงฆ์ถือว่านี่เป็นอาหารศักดิ์สิทธิ์สำหรับพวกเขางาไม่เพียงแต่เป็นสารอาหารเท่านั้นมันคือพลังงานบริสุทธิ์ของขวัญจากธรรมชาติที่ช่วยให้มีชีวิตชีวาทั้งทางร่างกายและจิตวิญญาณ การรวมงาเข้าไว้ในกิจวัตรประจำวันของคุณนั้นง่ายกว่าที่คิดสามารถโรยบนสลัดใส่ขนมปังหรือแม้แต่ทำเป็นทาฮินีซึ่งเป็นครีมแสนอร่อยที่ทานคู่กับอาหารแทบทุกชนิดทุกคำที่กัดเปรียบเสมือนของขวัญที่คุณมอบให้กับร่างกายของคุณซึ่งเป็นวิธีการง่ายๆและราคาไม่แพงในการลงทุนเพื่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของคุณและคุณรู้ไหมว่าอะไรที่น่าทึ่งยิ่งไปกว่านั้นเมื่อคุณรับประทานงานงาดำคุณกำลังรับประทานภูมิปัญญาโบราณที่สั่งสมมายาวนานนับพันปีลงบนจานของคุณแล้วเราจะลองให้ยักษ์ย้ายน้อยตัวนี้ได้มีโอกาสสัมผัสถึงคุณประโยชน์อันมหาศาล และของมันดูไหม อาหารที่สองชาเขียวน้ำอมฤตแห่งชีวิต ชาเขียวเปรียบเสมือนอ้อมกอดอันอ่านในยามเช้าที่หนาวเย็นช่วยให้สบายใจมีพลังและเต็มไปด้วยความรู้สำหรับพระภิกษุสงฆ์มันไม่ใช่แค่เครื่องดื่มแต่เป็นยาอายุวัฒนะที่แท้จริงลองนึกถึงคาเทชินสารเล็กๆทรงพลังที่อยู่ในใบชาเขียวเสมือนนักรบไร้ตัวตนที่กำลังต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่พยายามขโมยความเยาว์วัยของคุณไปสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการชะลอนาฬิกาชีวภาพของคุณช่วยให้คุณรักษาสุขภาพผิวที่แข็งแรงและเปล่งปลั่งมากขึ้นรวมถึงปกป้องเซลล์ของคุณจากความเสียหายในอนาคตราวกับว่าการดื่มแต่ละครั้งเอ เป็นเกราะป้องกันตามธรรมชาติสำหรับร่างกายของคุณช่วยให้คุณมีอายุยืนยาวอย่างสง่างามและมีชีวิตชีวา แต่ชาเขียวไม่ได้มีแค่คุณสมบัติทางกายภาพเท่านั้นเขายังเป็นเพื่อนที่ดีของจิตใจคุณอีกด้วยคุณเคยสังเกตไหมว่าบางครั้งหัวของเรารู้สึกเหมือนกับพายุความคิดที่สับสน ชาเขียวเข้ามาราวกับสายลมพัดเบาๆช่วยให้จิตใจแจ่มใสและมีสมาธิมากขึ้นมันช่วยให้จิตใจสงบและเพิ่มพลังงานให้คุณโดยไม่ทำให้คุณกระสับกระส่ายเหมือนกาแฟแล้วคุณรู้ไหมว่ามีอะไรอีก และยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของคุณเหมือนกับบอดี้การ์ดเงียบๆที่คอยปกป้องร่างกายของคุณจากภัยคุกคามในแต่ละวันการดื่มชาเขียวเป็นประจำเปรียบเสมือนการอัปเกรดระบบภายในของ คุณทำให้คุณพร้อมเผชิญกับวันใหม่ด้วยพลังงานและความสงบที่มากขึ้น และเราไม่สามารถลืมพิธีกรรมได้การเตรียมและดื่มชาเขียวเป็นประสบการณ์ที่เป็นเอกลักษณ์คล้ายกับการทำสมาธิด้วยของเหลวเมื่อคุณต้มน้ำให้ร้อนแล้วใส่ใบไม้ลงในถ้วยแล้วดูใบไม้เปลี่ยนสีอ่อนๆกระจายไปทั่วนั่นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นช่วงเวลาที่เรียบง่ายแต่ตั้งใจนี้ทำให้หัวใจสงบและฟื้นคืนพลังงานไม่น่าแปลกใจเลยที่พระภิกษุถือว่าการปฏิบัตินี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะมันเชื่อมโยงคุณกับปัจจุบันและเตือนคุณว่าการดูแลตัวเองคือการแสดงความรักในแต่ละวันคุณจะลองสละเวลาสักไม่กี่นาทีเพื่อชื่นชมความมหัศจรรย์ของ ธรรมชาตินี้ดูบ้างหรือไม่ท้ายที่สุดแล้วการดื่มแต่ละครั้งเปรียบเสมือนการเชิญชวนให้ใช้ชีวิตอย่างสมดุลมีสุขภาพดีและสงบมากขึ้น อาหารที่สามขมิ้นชันรากแห่งความอายุยืน คุณเคยได้ยินเรื่องขมิ้นบ้างไหม รากสีทองนี้เปรียบเสมือนสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนเร้นอยู่ในตู้กับข้าวของงอธรรมชาติซึ่งรอคอยการค้นพบมีการใช้เป็นยาอายุรเวทและพุทธศาสนามาเป็นเวลานับพันปีในฐานะยาอายุวัฒนะแห่งความเยาว์วัยอย่างแท้จริงลองจินตนาการถึงร่างกายมนุษย์ว่าเป็นเครื่องจักรที่น่าทึ่งซึ่งบางครั้งอาจเกิดสนิมได้เนื่องจากการอักเสบขมิ้นมีฤทธิ์เหมือนซูเปอร์ฮีโร่ที่มองไม่เห็นโดยต่อสู้กับอาการอักเสบและปกป้องเซลล์ของคุณจากความเสียหายที่ทำให้แก่เร็วขึ้น มันเหมือนกับการทาสีปกป้องเพิ่มให้กับเฟอร์นิเจอร์เก่ามันช่วยให้ทุกอย่างใช้งานได้และเป็นมันเงาได้นานขึ้นมาก นี่เป็นความลับอันทรงพลังเมื่อคุณผสมขมิ้นกับพริกไทยดำสิ่งมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้น พริกไทยดำเปรียบเสมือนเครื่องนำทางที่ช่วยให้ขมิ้นเคลื่อนตัวผ่านร่างกายได้ดีขึ้นจึงเพิ่มคุณประโยชน์ให้กับร่างกายมันเหมือนกับทีมที่สมบูรณ์แบบโดยผู้เล่นแต่ละคนเสริมเครื่องความแข็งแกร่งให้กันและกันนิสัยการกินง่ายๆเช่นนี้สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากต่อสุขภาพของคุณช่วยให้ร่างกายของคุณดูอ่อนเยาว์มีสมดุลและเต็มไปด้วยพลังงานและที่ดีที่สุดคืออะไรคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเชฟมืออาชีพเพื่อที่จะรวมสิ่งนี้ไว้ในชีวิตประจำวันของคุณ ณเพียงขมิ้นเล็กน้อยและพริกไทยดำเล็กน้อยในข้าวน้ำผลไม้หรือแม้แต่ชาเรียบง่ายใช้งานได้จริงและมีประสิทธิผลอย่างยิ่ง แล้วทำไมไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้ล่ะทุกครั้งที่คุณใส่ขมิ้นลงในอาหารมันก็เหมือนกับว่าคุณกำลังส่งของขวัญให้กับตัวเองในอนาคตของขวัญที่บอกว่าเฮ้ฉันห่วงใยคุณและอยากให้คุณมีชีวิตที่สุขภาพดีเบาสบายและสดใสมากขึ้นมันไม่ใช่แค่การเพิ่มอายุให้กับชีวิตของคุณเท่านั้นแต่เป็นการเพิ่มชีวิตให้กับปีของคุณด้วยลองเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนี้ดูสิแล้วคุณจะรู้ว่ามันสร้างผลกระทบได้ขนาดไหน ท้ายที่สุดแล้วการดูแลตัวเองต้องเริ่มต้นด้วยการเลือกที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังเช่นนี้ อาหารที่สี่ถั่วแหล่งพลังงานและความชัดเจนทางจิตใจ คุณเคยสังเกตไหมว่าวอลนัทมีรูปร่างคล้ายกับสมองของมนุษย์ธรรมชาติมีเรื่องบังเอิญที่น่าเหลือเชื่อเหล่านี้ สิ่งมหัศจรรย์เล็กๆน้อยๆนี้เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงชั้นดีสำหรับมองและหัวใจของคุณวอลนัทอุดมไปด้วยกรดไขมันจำเป็นเช่นโอเมก้าสามและวิตามินอีถือเป็นพันธมิตรที่แท้จริงในการปกป้องสมองของเราจากการเสื่อมถอยทางการรับรู้เหมือนกับว่าถั่วแต่ละอันเป็นกุญแจที่ช่วยให้ประตูสู่ความแจ่มใสทางจิตใจเปิดอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังดูแลผิวของคุณให้เนียนนุ่มและอ่อนเยาว์อีกด้วยเพราะท้ายที่สุดแล้วใครบ้างล่ะที่ไม่ต้องการมีผิวที่เปล่งปลั่งทั้งภายในและภายนอก แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีอะไรพิเศษอีกบ้างที่ทำให้วลนัทในประเพณีพุทธศาสนาการกินถั่วมีมากกว่าประโยชน์ทางกายภาพมันเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อธรรมชาติลองนึกภาพดูเมื่อคุณชิมถั่วคุณจะเข้าใจถึงการทำงานของโลกดวงอาทิตย์และฝนที่ร่วมกันทำงานเพื่อนำอาหารชนิดนี้มาสู่คุณมันเหมือนกับการได้พักผ่อนกลางวันเพื่อรู้สึกขอบคุณสำหรับความจริงง่ายๆที่ว่าเรายังมีชีวิตและสบายดีช่วงเวลาแห่งการเชื่อมโยงนี้อาจดูเล็กน้อยแต่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของคุณกับอาหารและกับตัวคุณเองได้ท้ายที่สุดแล้วเมื่อเร หารับประทานอาหารด้วยความขอบคุณเราก็ไม่ได้บำรุงเพียงร่างกายเท่านั้นแต่ยังบำรุงจิตวิญญาณอีกด้วย แล้วคุณจะลองเพิ่มถั่วเข้าไปในกิจวัตรประจำวันของคุณดูบ้างหรือเปล่า เป็นอาหารที่ใช้ได้จริงอร่อยและมีประโยชน์หลากหลายสามารถทานเปล่าๆเป็นอาหารว่างเพิ่มในสลัดหรือแม้แต่ผสมในสมูทตี้ก็ได้แต่ละคำเปรียบเสมือนคำเชิญชวนให้คุณดูแลตัวเองมากขึ้นบำรุงทั้งสมองและหัวใจและสิ่งที่เจ๋งที่สุดก็คือการรวมถั่วเข้าไปในอาหารประจำวันของคุณจะช่วยให้คุณมีอนาคตที่แข็งแรงสดใสและมีพลังงานมากขึ้นโปรดจำไว้ว่าท่าทางเล็กๆน้อยๆเช่นการเลือกสิ่งที่เราจะใส่ลงในจานสามารถส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อคุณภาพชีวิตของเราได้ คุณพร้อมที่จะสัมผัสกับแหล่งพลังชีวิตธรรมชาตินี้แล้วหรือยัง ข้อผิดพลาดทั่วไปที่ทำให้แก่เร็วขึ้น ร่างกายของเราเปรียบเสมือนวิหารซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สะท้อนทุกสิ่งที่เรามอบให้และในทำนองเดียวกันกับที่ไม่มีวัดใดที่จะสร้างขึ้นด้วยวัสดุที่ไม่ดีร่างกายของเราก็ต้องการการดูแลและเอาใจใส่ในการเลือกอาหารเช่นกันน่าเสียดายที่บ่อยครั้งที่เรามักจะเลือกใช้ทางลัดเช่นอาหารแปรรูปบรรจุในบรรจุภัณฑ์สวยงามซึ่งเต็มไปด้วยสารกันบูดและสารพิษปัญหาคือสารที่ไม่ดีเหล่านี้สะสมอยู่ภายในร่างกายของเราส่งผลให้ร่างกายแก่เร็วขึ้นและทำให้วิหารภายในของเราเปราะบางและเสื่อมสภาพลงมันเหมือนกับการพยายามดับเทียนด้วย หยอดน้ำมันเบนซินแทนที่จะช่วยคุณกลับทำให้ทุกอย่างแย่ลง ตัวร้ายหลักในเรื่องนี้มีชื่อที่รู้จักกันดีได้แก่น้ำตาลส่วนเกินอาหารทอดและความเครียดออกซิเดชันที่โด่งดังลองนึกถึงน้ำตาลเป็นสารที่ไม่พึงประสงค์ที่ค่อยๆตกค้างอยู่ในร่างกายของคุณก่อให้เกิดอาการอักเสบและความเสียหายเงียบๆอาหารทอดก็เปรียบเสมือนแขกที่ส่งเสียงดังซึ่งนำความโกลาหลมาสู่เซลล์ของคุณทำให้ทุกอย่างหนักขึ้นและเหนื่อยล้ามากขึ้นแล้วความเครียดออกซิเดชันล่ะมันเป็นเหมือนสนิมที่มองไม่เห็นซึ่งกัดกร่อนเซลล์ของเราช้าๆฟังดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะแต่ข่าวดีก็คือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในนิสัยการกิ นอกของคุณก็สามารถย้อนกลับสถานการณ์นี้ได้การเปลี่ยนจากโซดาเป็นน้ำเปล่าลดการทานอาหารทอดและหลีกเลี่ยงอาหารที่มีสารปรุงแต่งรสมากมายอาจเป็นก้าวแรกในการปกป้องวิหารภายในของคุณ และคุณรู้ไหมว่าอะไรที่น่าทึ่งที่สุดเราไม่จำเป็นต้องกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการหรือทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชั่วข้ามคืนทุกอย่างเริ่มต้นด้วยการเลือกง่ายๆที่ตัวคุณเองตัดสินใจอย่างมีสติและรักทุกครั้งที่คุณพูดไม่ต่อสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพและใช่ต่อสิ่งที่บำรุงร่างกายของคุณคุณกำลังละเงินทุนเพื่ออนาคตที่มีสุขภาพดีและสดใสมากขึ้นโปรดจำไว้ว่าการแก่ชราเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่การแก่ชราอย่างมีสุขภาพดีนั้นขึ้นอยู่กับทางเลือกที่เราทำในปัจจุบันแล้วถ้าจะเริ่มเปลี่ยนแปลงนิสัยของตัวเองต้างอแต่ตอนนี้ทีละขั้นตอนจะดีไหมร่างกายของคุณซึ่งเป็นวิหารอันวิเศษนี้จะขอบคุณคุณเป็นอย่างมาก ความสำคัญของความสมดุลและความพอประมาณ พระภิกษุสงฆ์มีภูมิปัญญาที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังความพอประมาณคือเคล็ดลับในการมีชีวิตที่ยืนยาวและดีขึ้นพวกเขาเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องของการจำกำดะหรือทำมากเกินไปแต่เป็นเรื่องของการค้นหาสมดุลที่กลมกลืนในวิธีการกินของเราลองนึกถึงการรับประทานอาหารของคุณเหมือนการเต้นรำไม่จำเป็นต้องเร่งรีบหรือจำเจเกินไปทุกการเคลื่อนไหวทุกการกัดล้วนนอมีจังหวะที่เหมาะสมการรับประทานอาหารอย่างมีสติหมายถึงการใส่ใจกับสิ่งที่อยู่ในจานของคุณเคี้ยวอย่างช้าๆและเพลิดเพลินกับทุกคำมันเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่ เป็นกิจวัตรประจำวันให้กลายเป็นการแสดงความรักตัวเอง โดยที่คุณเคารพร่างกายของคุณและมอบอาหารจากธรรมชาติที่มีคุณค่าทางโภชนาการให้กับมัน แต่มีรายละเอียดที่สำคัญอย่างหนึ่งนั่นคือไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณกินเท่านั้นที่สำคัญแต่รวมถึงวิธีที่คุณกินด้วยคุณเคยหยุดคิดบ้างไหมว่าวิธีที่เรานั่งกินอาหารสามารถเปลี่ยนประสบการณ์ของเราไปได้อย่างสิ้นเชิงเมื่อเราเปลี่ยนการกินให้กลายเป็นพิธีกรรมแห่งความกตัญญูเราจะไม่ได้แค่บำรุงร่างกายเท่านั้นแต่เรายังบำรุงจิตวิญญาณอีกด้วยมโนเหมือนกับการหยุดสักครู่แล้วพูดว่าฉันให้คุณค่ากับอาหารนี้ฉันให้คุณค่ากับร่างกายของฉันฉันให้คุณค่ากับชีวิตนี้การแสดงออกถึงความมีสติและความตั้งใจเล็กๆน้อยๆเช่นนี้สามารถสอน ห้างความสงบและความพึงพอใจที่มากกว่าความอิ่มเอมทางกายได้ แล้วจะลองวันนี้ดูไหมล่ะ ในมื้อต่อไปพยายามผ่อนคลายหายใจเข้าลึกๆและรู้สึกขอบคุณสำหรับอาหารที่อยู่ตรงหน้าสัมผัสรสชาติสังเกตสีสันและเนื้อสัมผัสของสิ่งที่คุณกำลังกินการปฏิบัติง่ายๆนี้อาจดูเล็กน้อยแต่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของคุณกับอาหารและกับตัวคุณเองได้ความสมดุลและความพอประมาณไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบแต่เป็นเรื่องของการสร้างนิสัยที่ให้เกียรติสุขภาพกายและอารมณ์ของคุณท้ายที่สุดแล้วการดูแลตัวเองคือการแสดงความรักในแต่ละวันและทั้งหมดเริ่มต้นจากวิธีที่เราเลือกบำรุงร่างกายและจิต ต่อใจของเรา ความเชื่อมโยงระหว่างอาหารและจิตวิญญาณ คุณเคยหยุดคิดบ้างหรือไม่ว่าสิ่งที่เรากินไม่เพียงแต่บำรุงร่างกายเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อพลังงานและจิตวิญญาณของเราด้วยพระภิกษุสงฆ์มีความเข้าใจอันล้ำลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาเชื่อว่าอาหารแต่ละอย่างมีพลังของตัวเองและพลังงานนี้จะเชื่อมโยงโดยตรงกับพลังชีวิตของเราลองจินตนาการถึงอาหารสดจากธรรมชาติเป็นแสงแดดที่ส่องสว่างให้กับภายในร่างกายของคุณทำให้รู้สึกเบาสบายมีชีวิตชีวาและแจ่มใสในทางกลับกันอาหารแปรรูปซึ่งเต็มไปด้วยสารกันบูดและสารเคมีก็เปรียบเสมือนเมฆหนาที่บดบังแสงนี้ทำให้คุณหมดพลังและรู้สึกเอ เหนื่อยล้าและขาดแรงจูงใจเหมือนกับว่าร่างกายและจิตวิญญาณอยู่ในบทสนทนาอย่างต่อเนื่องกับสิ่งที่คุณใส่ลงในจานของคุณ การรับประทานอาหารอย่างมีสติไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อร่างกายเท่านั้นแต่ยังเป็นสะพานเชื่อมไปสู่การเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณอีกด้วยเมื่อคุณเลือกอาหารสดที่ปรุงด้วยความรักและความกตัญญูคุณไม่ได้แค่บำรุงร่างกายของคุณเท่านั้นแต่ยังได้ปลูกฝังจิตวิญญาณที่อ่อนเยาว์และมีชีวิตชีวาอีกด้วยเหมือนกับการรดน้ำต้นไม้ยิ่งคุณดูแลเอาใจใส่มันมาก็เท่าไหร่มันก็จะเติบโตแข็งแกร่งและสดใสมากขึ้นเท่านั้นในทำนองเดียวกันเมื่อคุณรับประทานอาหารด้วยเจตนาและมีสติคุณกำลังเปิดโอกาสให้พลังงานภายในของคุณเจริญเติบโตสร้างวัฏจักรของความ คิดเชิงบวกและความเป็นอยู่ที่ดีซึ่งสะท้อนออกมาในอารมณ์สุขภาพและแม้กระทั่งวิธีที่คุณมองโลก แล้วลองเริ่มมองมื้ออาหารเป็นช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ดูไหมไม่จำเป็นต้องซับซ้อนอาจง่ายๆเช่นเลือกอาหารธรรมชาตินั่งลงอย่างใจเย็นและสังเกตว่ามันทำให้คุณรู้สึกอย่างไรท่าทางเล็กๆน้อยๆนี้สามารถเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของคุณกับอาหารและต่อมาก็กับตัวคุณเองด้วยจำไว้ว่าคุณคือสิ่งที่คุณกินแต่คุณคือพลังงานที่คุณเลือกที่จะบำรุงด้วยเช่นกันการเสริมสร้างการเชื่อมโยงระหว่างอาหารและจิตวิญญาณจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่สดใสสมดุลและผ่อนคลายมากขึ้นแล้วใครล่ะจะไม่ต้องการแบบนั้นใช่ไหมล่ะ นิสัยเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้คุณดูอ่อนเยาว์ ความเยาว์วัยไม่ใช่สิ่งที่จะหายไปตามกาลเวลาแต่เราสามารถปลูกฝังได้ทุกวันด้วยนิสัยเล็กๆน้อยๆแต่ทรงพลังลองจินตนาการว่าร่างกายของคุณเป็นเหมือนสวนหากต้องการให้ดอกไม้ดูสดใสและมีสุขภาพดีคุณจำเป็นต้องดูแลพวกมันด้วยความเอาใจใส่และเอาใจใส่การฝึกแสดงความกตัญญูเวทีก็เหมือนการรดน้ำดอกไม้เหล่านี้ทุกวันเมื่อคุณรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมีคุณกำลังส่งข้อความไปยังจักรวาลและไปยังตัวคุณเองว่าคุณพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆมากขึ้นการทำสมาธิและการฝึกปฏิบัติแบบเบาๆเช่นไทชิหรือโยคะจะช่วยทำหน้าที่เป็นสายลมเยะ หนอที่ช่วยทำให้ต้นไม้ของคุณสงบและสดชื่น อีกทั้งยังช่วยสร้างสมดุลให้ร่างกายและจิตใจอีกด้วยช่วงเวลาแห่งความสงบเหล่านี้จะช่วยคลายความเครียดที่สะสมและเปิดพื้นที่ให้พลังงานธรรมชาติของคุณเปล่งประกาย ยิ่งไปกว่านั้นนิสัยง่ายๆแต่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้บางอย่างก็สามารถสร้างความแตกต่างให้กับความมีชีวิตชีวาของคุณได้การหายใจเข้าลึกๆเปรียบเสมือนการเปิดหน้าต่างร่างกายเพื่อให้อากาศบริสุทธิ์เข้ามา โดยจะช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับเซลล์ต่างๆและช่วยฟื้นคืนพลังภายในให้กับคุณการได้รับแสงแดดในปริมาณที่เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันมันเหมือนกับการอาบน้ำให้ผิวและจิตวิญญาณของคุณได้รับแสงธรรมชาติกระตุ้นการผลิตวิตามินดีและทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้นและแน่นอนว่าอย่าประเมินพลังของการดื่มน้ำที่มีคุณภาพต่ำเกินไป การรักษาระดับน้ำให้เพียงพอเปรียบเสมือนการหล่อลื่นเฟืองเกียร์ของเครื่องจักรอันล้ำค่าหากขาดน้ำทุกอย่างก็จะส่งเสียงดังเอียดอาร์ตและสูญเสียประสิทธิภาพ เมื่อนำมารวมกันแล้วท่าทางเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะช่วยสร้างกิจวัตรอันทรงพลังที่จะทำให้คุณดูอ่อนเยาว์อย่างมีชีวิตชีวาได้ยาวนานยิ่งขึ้น สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือพฤติกรรมเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องมีการเสียสละครั้งใหญ่หรือการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงสิ่งเหล่านี้เรียบง่ายเข้าถึงได้และง่ายต่อการรวมเข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณเคล็ดลับอยู่ที่การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและมีสติการหายใจเข้าลึกๆทุกครั้งแสงแดดบนใบหน้าของคุณและน้ำแต่ละแก้วล้วนเป็นวิธีประกาศกับร่างกายของคุณว่าฉันห่วงใยคุณและเมื่อคุณดูแลตัวเองแบบนี้คุณไม่ได้ลงทุนแค่กับอายุที่ยืนยาวเท่านั้นแต่ยังรวมถึงคุณภาพชีวิตที่คุณจะมีอีกด้วยแล้วจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยดีไหมเลือกนิสัยหนึ่ง งอจากเหล่านี้แล้วปล่อยให้ตัวเองสัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงที่อ่อนโยนและต่อเนื่องนี้ท้ายที่สุดแล้วความเยาว์วัยไม่ใช่เรื่องของอายุแต่เป็นเรื่องของทัศนคติ เมื่อคุณทราบเคล็ดลับการมีอายุยืนยาวของพระภิกษุแล้วถึงเวลาที่จะเริ่มลงมือทำแล้ว เริ่มนำอาหารและนิสัยที่ดีต่อสุขภาพเหล่านี้เข้าไปในกิจวัตรประจำวันของคุณฝากไลค์และคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณทานอาหารประเภทใดและแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนและครอบครัวกดติดตามช่องและเปิดใช้งานกระดิ่งไม่ให้พลาดเคล็ดลับอันมีค่าอีกต่อไปพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ